สาวสวยมากความสามารถค่ะ แจนณัฏฐ์ฑินีนะคะ ที่สามารถคว้ามงมิสแกรนด์ขอนแก่น สองพันยี่สิบสี่ มาครองได้สำเร็จนะคะ คราวนี้เนี่ยชาวหัวเมืองภาคอีสานเนี่ยก็เตรียมลุ้นกันเลยนะคะ ว่าเธอเนี่ยจะสามารถคว้ามงใหญ่มาให้ชาวขอนแก่นได้หรือเปล่าค่ะ ได้คนมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเวทีการประกวดสาวงามของภาคอีสานอย่างมิสแกรนด์ขอนแก่น สองพันยี่สิบสี่ ที่ปีนี้ก็เรียกว่าจัดเต็มสุดๆนะคะ ตั้งแต่โปรดักชั่นสุดยิ่งใหญ่และสาวงามผู้เข้าประกวดที่ก็ต่างงัดไม้เด็ด ทั้งลีลาการเดินแบบสับๆ ทั้งโชว์ไหวพริบการตอบคำถาม เรียกว่าไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่ผิดคาดค่ะ เพราะว่าสาวงามตัวเต็งอย่างแจนณัฏฐ์ฑินี นักศึกษาคณะสัตวแพทยศาสตร์วัย สิบเก้า ปี สามารถคว้ามงกุฎมิสแกรนด์ขอนแก่น สองพันยี่สิบสี่ มาครองได้สำเร็จนะคะ และเธอก็จะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดขอนแก่นไปร่วมแข่งขันต่อบนเวทีระดับประเทศ คือ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ